สวัสดีค่ะ อ้อยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่ RPM 4 นะคะ ข้างบนเนี่ย sky rooftop เลยค่ะ ชั้นบนมีดาดฟ้าที่สวยมากนะคะ ห้องวันนี้จะบอกว่านะคะ คนที่มาเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะห้องเนี่ยที่เขาแต่งเนี่ยก็คือมันเก๋แล้วก็ได้ กลิ่นอายของสไตล์ modern พร้อมกับทะเลนะคะ แต่วิวอ่ะมันก็เป็นนอตท่าจอดเรืออะไรประมาณนั้นที่ RPM นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวข้างในว่าทำไมต้องมาตรงนี้มันสวยก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะคะ ค่ะ ดูวิดีโอนะ ตามกันนะ